วันนี้มุกมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์จากพี่รีสุจารีจันทร์สว่าง จากพนักงานธรรมดาเริ่มต้นจากศูนย์ไปเป็นพนักงานประจำที่มีรายได้ถึง 6 หลัก มีแนวคิดในการทำงานจนประสบความสำเร็จอย่างไร ไปฟังกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ลีคะคำนิยามของคำว่าคนธรรมดา ในมุมมองของพี่ลีเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็จะเอาตัวเองเป็น ตัวแทนของคนธรรมดานะคะ เพราะว่าเกิดมาก็ธรรมดาแล้วค่ะน้องมุกไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แล้วก็ ฐานะที่บ้านก็กลางๆ แล้วเวลาเราไปเรียนหนังสือเราก็เป็นคนกลางๆเหมือนกัน ไม่ได้เป็นท็อปของห้องอะนะคะ
อือฮึ
แล้วเวลาเรียนจบเนี่ยคำว่าธรรมดาคือเราก็ไม่ได้ไปเรียนเมืองนอก
ค่ะ
เราก็จบเมืองไทยอะนะคะ แล้วก็เวลาเริ่มต้นทำงานก็ธรรมดามากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเงินเดือนก็มาตรฐานทั่วไปสมัยก่อนนี่เงินเดือน
อืม
4-5 พันเองนะ ธรรมดาไหมน้องมุก
เหรอคะ
ถือว่าธรรมดามากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามคำว่าธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไปดูคนอื่นที่อยู่เหนือกว่าเราเนี่ย บางคนเนี่ยพ่อแม่รวย ฐานะดี การศึกษาดี จบเมืองนอกนะคะ แล้วก็เกียรตินิยมใช่ไหมคะ แล้วก็ค่านิยมของคนที่เรียนเก่งๆ
อืม
ก็
ค่ะ
จะต้องไปเป็นหมอเป็นวิศวะ เราไม่อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ไม่มีอะไรสักข้อเลยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คือคำว่าธรรมดาของพี่ลีแล้วนะคะ แล้วก็
อืม
วันนี้จะเป็นตัวแทนของคนธรรมดามาพูดว่า ถ้าเราเป็นคนธรรมดานี่เราจะผลักดันชีวิตเรายังไง ให้มันเติบโตขึ้นมาได้ แล้วเราโตโดยที่เราไม่ต้องใช้เส้นสายโตด้วย ศักยภาพของเราจริงๆนะคะ วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
จะได้มีแรงผลักดันให้กับคนอื่นที่ชอบคิดว่าตัวเองไม่มีเส้น ไม่มีสาย พ่อไม่รวย ไม่มีทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้นะคะ จะได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปในการที่จะเอาตัวเองขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วคนธรรมดาแบบพี่ลีมีเส้นทางอาชีพยังไงบ้างคะก่อนที่จะมาคว้าเงินเดือนหลักแสนค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการเริ่มต้นของมนุษย์เงินเดือนทุกคนก็ต้องมีงานแรกอะนะคะน้องมก งานแรกมันก็จะเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะว่าเงินเดือนเราก็จะตามมาตรฐาน
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะแตกต่างจากคนอื่นก็คือ เราจะทำงานให้มันเกินมาตรฐาน ถึงแม้เงินเดือนเราจะมาตรฐาน
อือฮึ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับแรกเลย เพราะว่าตอนที่พี่ลีย้ายงานไปทำงานเนี่ย เราจะเอางานไปทำเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ เพราะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยงานมันเยอะ
ค่ะ
แล้วทำไม่ทัน เราก็ลงทุนซื้อเครื่องพรินเตอร์มาทำเองที่บ้านเลย เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีที่แบบเข้าไปทำงานเสาร์อาทิตย์ที่บริษัท เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เราแค่อยากทำให้มันเรียบร้อย ให้งานมันเสร็จ ให้งานมันดี เพราะฉะนั้นหัวหน้าเขาก็จะเห็นนะคะว่าเราก็ไม่เคยมานั่งเบิกเงินอะไร หรือว่าทำอะไรแต่งานเราเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ทำให้งานเรียบร้อยทุกอย่างโดยที่เราเอาไปทำที่บ้านเอาไปลงทุนเอง หมดเงินเท่าไหร่เราไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น เพราะว่าเราเด็กอยู่ไง แล้วพอเราถึงจุดหนึ่งเราก็ย้ายงาน พอเราย้ายงานเนี่ย การที่เรามีประสบการณ์เนี่ย เราสามารถบวกค่าตัวเราเพิ่ม อันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคอันที่2ก็คือพอเรามีประสบการณ์แล้วเนี่ยเราย้ายงานคนเขาก็ให้ค่าเราถูกปะแต่ถ้าเราทำงานตามมาตรฐานผลงานเราไม่ดีใครเขาจะมาบวกเงินให้เราเพราะฉะนั้นตอนย้ายเงินที่2เงินเดือนเราก็จะปรับเพิ่มขึ้นแล้วเราก็เริ่มเป็นหัวหน้างานพอเราเริ่มเป็นหัวหน้างานเนี่ยเราก็ย้ายไปเงินที่3พอย้ายไปที่3เนี่ยประสบการณ์เราเยอะขึ้นเราเพิ่มเท่าตัวได้เลยอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ว่าเงินเดือนเราก้าวกระโดดได้เพราะว่าประสบการณ์ที่เรามีมากขึ้นแล้วเรายกระดับตัวเองจากพนักงานธรรมดาเป็นหัวหน้างานจากหัวหน้างานก็ตำแหน่งเราสูงขึ้นในขณะเดียวกันเราก็
อืม ค่ะ อืม
สร้างค่าตัวให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำงานในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำ <laughs> นะคะเพราะว่าพอพี่ลีย้ายงานไปที่ที่3เนี่ยพอเราได้เป็นหัวหน้างานแล้วเนี่ยมันมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขามองซ้ายมองขวามันไม่มีใครทำอ่ะมันก็เป็นงานที่เรากระโดดเข้าไปทำนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์หรอกแต่เขาไว้วางใจให้เราทำ
<chuckles> ค่ะ
เราก็ทำเต็มที่พอเราทำเต็มที่ผลงานมา เราก็เลยได้รับการโปรโมทเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครให้เราทำอะไรที่เราทำไม่เป็นทำไม่ได้เนี่ยอย่าไปเกี่ยง
อืม ค่ะ
ถือว่ามองให้มันเป็นเรื่องท้าทายมองว่าเป็นเรื่องที่จะพัฒนาศักยภาพเราไม่ใช่เป็นภาระนะบางคนมองว่าโอ้ฉันได้เงินเดือน 20,000 งานเราก็ต้อง 20,000 นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าให้เงินเดือน 20,000 แล้วทำงานประมาณว่า 50,000 อย่างเงี้ยถ้ามีทัศนคติแบบนั้นเนี่ยเราจะโตไม่ได้เขาเรียกว่า growth mindset ซึ่งมันไม่มีใครมาสอนเราในวันนั้นนะเรื่อง
อืม
growth mindset แต่เราพอเราทำแล้วเราสนุกอะที่เขาบอกว่ามันมี
ค่ะ
passion อะมันไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินมันเลยเป็นเรื่องที่มันไปโดยธรรมชาติเนาะแล้วเราไม่ได้มานั่งคิดเล็กคิดน้อยว่าอันนี้ได้เท่านี้อันนั้นได้เท่านั้นอันนั้นทำมากแล้วบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ไปทำตลอดเลยเพราะว่างานที่มันเป็นงานที่เราทำอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่ทำเนี่ยภาระมันเลยตกที่เราคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่างานมันเยอะมาก
อืม ค่ะ
พอมันเยอะมากเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องเข้าไปในออฟฟิศไปนั่งทำงาน <laughs> เนี่ยแหละค่ะแล้วคนเขาก็เห็นว่าอ๋อทำงานผลงานเราเสร็จแต่เบื้องหลังคนไม่รู้หรอกว่าเราทำงานมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราต้องไปทำนอกเวลาในช่วงของการทำงานเนี่ยบางทีเราทำถึงเช้าเลยนะคะเพราะว่าช่วง
<chuckles> โอ้โฮ
LTF RMF เนี่ยยอดที่เข้าซื้อขายมาเนี่ย มากันจนถึงเช้าเลยค่ะทำงานกันไม่เสร็จแล้วก็
อืม
ไปพักกันที่โรงแรมเลยนะคะทำกันคนละ2กะ3กะผลัดกันไปนอนก็อยู่กันถึง24ชั่วโมงกันเลยแล้วก็ทำกันได้นะคะอันนี้ล่ะก็คือเป็นสิ่งที่เราผ่านมาแล้วทำให้ประสบการณ์เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่าง
ค่ะ
ทำให้เวลาเราย้ายงานไปไหนเนี่ยเราไม่เคยกลัวเลยนะคะว่างานจะมากจะน้อยงานจะแปลกใหม่ยังไงเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้หมดค่ะ
ฟังแล้วพี่ลีดูมีความสุขกับการทำงานมากๆเลยนะคะ นอกจากทัศนคติที่ดีแล้วยังมีทักษะอะไรที่ทำให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงานอีกไหมคะ
ค่ะ เวลาเราทำงานนะคะ เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับงานที่เราทำนะคะ อันนี้ต้องเรียกว่า technical skill เนาะ ทีนี้การทำงานของทุกคนเนี่ย technical skill จะสำคัญมากๆเลยนะคะ พอเราทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ soft skill คนไทยอาจจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องนี้เยอะนะ เพราะว่าอาจจะพะวงเรื่องผลประโยชน์ตัวเองมากเกินไป
ค่ะ อืม
การร่วมมือกับคนอื่น การสื่อสารกับคนอื่นก็เลยอาจจะไม่ดีพอนะคะ ทำให้งานเราก็จะไม่ก้าวหน้านะคะ การที่เราเข้ากับใครไม่ได้ในออฟฟิศหรือว่าทำงานร่วมกันกับใครไม่ได้เนี่ย จะเป็นอุปสรรคหลักเลยทำให้เราไม่เติบโตนะคะ แม้แต่หัวหน้างานเราเนี่ยถ้าเราไม่ชอบเขา หรือว่าลูกน้องเรา หรือว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับเราเนี่ยใกล้เคียงกับเรา เราไม่ชอบเขาเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะเติบโตไปได้นะคะฉะนั้นเราต้องหมั่นฝึกฝนทั้งในเรื่องของ hard skill แล้วก็ soft skill นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ยเรื่องเทคโนโลยีก็สำคัญนะคะ ที่เราเติบโตมาได้เพราะว่าเราติดตามเรื่องเทคโนโลยีมาตลอดทุกวันนี้เราใช้เครื่องมือเครื่องไม้อะไรได้ เพราะว่าเราเกาะติดกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นทักษะนี้ก็สำคัญนะคะ แล้วเรื่องภาษานะคะ ภาษาเนี่ยภาษาอังกฤษสำคัญ ภาษาอื่นๆก็สำคัญนะคะ แล้วก็ภาษานี้ต้องทั้งพูดทั้งเขียนเลยนะคะ เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆ การสื่อสารต่างๆเนี่ยถ้าเราภาษาไม่ดี แต่คนธรรมดาอย่างเราเนี่ย ถ้าจบเมืองไทยไม่ได้จบเมืองนอกเนี่ย อย่าเป็นข้อแก้ตัวนะคะ <laughs> ว่าเราภาษาไม่ดีเราก็ฝึกฝนได้
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะคุยกับต่างชาติได้อะไรได้เนี่ย เป็นเรื่องที่เราฝึกฝนได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็สำคัญมากที่สุดก็คือเทคโนโลยีนะคะ เรื่องภาษา เรื่องการทำงานเป็นทีมนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องหลักๆเลย ถ้ายิ่งโตขึ้นนะคะ ทักษะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนเยอะมากขึ้น นะคะ เนื้อหางานหลักที่เราเคยทำอะไรที่ลงในรายละเอียดมากๆเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้เยอะแล้ว เพราะว่าพอเราโตขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารทีมบริหารคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทักษะด้านคน มันจะสำคัญมากขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ลีช่วยฝากถึงคนที่ทำงานค่ะคนที่อยากได้เงินเดือน6หลักแล้วเขากำลังตั้งใจทำงานบากบั่นกันอยู่สักนิดนึงค่ะ
ก็ลองดูพี่ลีเป็นตัวอย่างนะคะ คนธรรมดาที่จบแบบธรรมดา เกรดธรรมดา แล้วก้าวขึ้นมาทำบริษัทต่างชาติได้นะคะ โดยที่ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จบเมืองนอกนะคะ ทีนี้มันทุกอย่างมันอยู่ที่ mindset แล้วก็ความตั้งใจของเราอย่าไปมองถึงเรื่องพื้นฐานของเราเป็นตัวอุปสรรคในการที่เราจะเติบโตนะคะ ให้มองทิศทางไปข้างหน้าแล้วก็พัฒนาตัวเองจากวันที่เรามีอยู่ณตอนนี้แหละ ศักยภาพเรามีเท่าไหร่ เราดูตัวเราเองนะวันนี้เราอย่าไปมองสิ่งที่เป็นข้างหลังของเราที่เราไปแก้ไขไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีศักยภาพในวันนี้เท่าไหร่ ใส่มันเพิ่มไปอีกนะคะ หลายๆเท่านะคะทำให้มันเต็มที่อย่าเกี่ยงงาน อย่าคิดว่าเงินเดือนเท่าไหร่ต้องทำเท่านั้นนะคะทำให้มันเกินสิ่งที่คนอื่นเขาคาดหวังไว้เยอะๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ที่นี่เราก็ต้องไปได้จากที่อื่นที่เราควรจะได้นะคะงั้นเรามองไปตรงข้างหน้าให้เต็มที่ แล้วก็ใส่พลังไปให้เต็มที่กับทุกอย่างที่เราทำค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จทุกๆคนค่ะ
และนี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะ จากคนธรรมดาสู่เงินเดือน 6 หลักจากงานประจำที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่รีมากนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจลงทุนสามารถติดต่อแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกกับพี่รีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ